สวัสดีครับผม มาครับชมพระกันนะฮะมีมาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้ เพิ่งได้มานะครับตรงนี้เป็นพิมพ์สังกติมีหูนะครับ เห็นใบหูลำไรนะ เป็นกรุใหม่นะครับ แต่พระนี้โดนลอกคราบกรุออกนะ เนื้อฟูฟูเนื้อแบบขาวๆเนื้อแบบนี้นะต้องตีกรุใหม่นะครับ ถ้าหักมาในข้างในจะขาวๆนะเป็นปูนขาวๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ยังมีคราบกรุอยู่บางๆนะครับ พระโดนลอกโดนล้างคราบกรุนะครับ กรุใหม่เนี่ยเนื้อจะแก่ปูนแล้วก็เป็นปูนแบบ อะไรเขาเรียกว่าปูนคล้ายๆฟูๆนะครับไม่แข็งไม่แกร่งหักง่ายนะครับ นะสังเกตดูถ้าเราจะเจอพวกบางขุนพรหมหักนี่จะเป็นกรุใหม่ ซะส่วนใหญ่นะครับ เนื้อเขาจะฟูๆหลวมๆนะครับ อย่างนี้นะ เนี่ยยังเห็นคราบกรุอยู่บางๆนะครับ เนื้อก็จะไม่แน่นไม่แข็งนะฮะ เห็นไหมด้านข้างนะครับ โดนล้างคราบกรุนะฮะ เนี่ย ยังพอมีคราบอยู่บ้างนะครับ เนี่ยเนื้อในก็จะขาวๆฟูๆนะครับ เผื่อใครชอบนะ นี่สังกติมีหูนะครับ ส่องมันมากนะครับตรงนี้นะนี่ไหม ชุดนี้ก็ได้จากแยกหน้าโคกนะครับ ผักไห่อยุธยานะครับผมนี้ได้มา 3-4 องค์นะ ทยอยลงนะครับนี่คราบกุยังเห็นบางๆนะครับ เนื้อเน่าเลยนะครับผม นี่ สังกติมีหูนะครับ พระสวยนะน่ารักเลยตรงนี้ เน่าเลยครับ เนี่ยมีเห็นไหมคราบเน่าๆเห็นไหม เปิด 4,500 นะถูกแพงทักมาคุยเอานะครับผมขอรู้เพิ่มเติมทางไลน์นะครับผม นะ ลองดูนะครับ ปางขุนพรหมพิมพ์สังกติ มีหูนะครับไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับกรุใหม่ มีคราบบางๆนะครับ 4,500 บาท ทักมาขอรู้เพิ่มเติมนะครับทางไลน์เนาะโอเคนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ